You are listening to Music Corner ninety-one point two five megahertz.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Music Conner ทางสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะอยู่กับจันเจ้าแล้วก็ทีมงานสวทตรังกันค่ะในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมในวันนี้นะคะซึ่งก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งประสงค์นิกรชาวไทยต่างร่วมกันน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าผู้มีพระราชมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราชค่ะซึ่งก็หมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จังหวัดตรังของเราก็มีการทำกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะและวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวของพระบรมรูปทรงม้าค่ะที่เป็นรูปหล่อของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะอยากจะเล่าให้ฟังนะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะโดยพระบรมรูปทรงม้าที่เราเห็นนั้นเนี่ยนะคะเป็นงานออกแบบของนายช่างชาวฝรั่งเศสค่ะซึ่งสร้างขึ้นจากเงินที่ประชาชนเนี่ยสมทบทุนงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกเนื่องในโอกาสที่รัชกาลที่ห้าเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ สี่สิบ ปีโดยพระองค์ได้เสด็จไปทรงทำพิธีเปิดด้วยพระองค์เองค่ะซึ่งพระบรมรูปทรงม้านี่นะคะได้ทำการหล่อที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะโดยนำแบบอย่างมาจากการสร้างพระบรมรูปของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสซึ่งรัชกาลที่ห้าทรงเลือกโลหะขณะประทับอยู่ที่กรุงปารีสนะคะในครั้งที่เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ องค์พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหล่อด้วยโลหะทองบรอนซ์ยึดติดกับแท่นทองบรอนซ์นะคะที่เป็นม้ายืนประดิษฐานบนแท่นรองทำจากหินอ่อนสูงหกเมตรกว้างสองเมตรยาวห้าเมตรค่ะบริเวณฐานนี้นะคะมีจารึกชื่อช่างปั้นแล้วก็โรงหล่อเอาไว้ค่ะโดยกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นผู้ถวายพระราชมัญญานามสมเด็จพระปิยมหาราชอันหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครองสิริราชสมบัติ สี่สิบสอง ปีทรงประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญแก่ประเทศสยามหลายด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกระบบหมอบกราบและกำหนดการแต่งกายของทหารค่ะสร้างสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินและสร้างโรงเรียนแห่งแรกนะคะได้มีการทดลองใช้โทรศัพท์ในยุคสมัยของพระองค์ท่านด้วยนะคะพระองค์ท่านยังทรงก่อตั้งกรมไปรษณีย์โทรเลขค่ะ มีการตั้งระบบปกครองส่วนกลางและสร้างโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ในยุคสมัยของพระองค์ท่านนะคะคนไทยได้ใช้ไฟฟ้าครั้งแรกค่ะแล้วก็มีการตั้งกรมรถไฟนะคะมีการก่อตั้งสภากาชาดไทยค่ะแล้วก็คนไทยได้มีน้ำประปาใช้ครั้งแรกในสมัยพระองค์ท่านเช่นเดียวกันนะคะถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะคะเพื่อปวงชนชาวไทยแล้วก็ทำให้ประเทศชาติประเทศไทยของเราหรือว่าประเทศสยามในสมัยนั้นนะคะได้รับความยอมรับนะคะจากเหล่านานาอารยประเทศหรือว่าต่างชาตินะคะที่จะได้เลิกดูถูกคนไทยในยุคสมัยนั้นด้วยแล้วก็ท่านเนี่ยก็เสด็จประพาสยังต่างประเทศนะคะแล้วก็สร้างสัมพันธไมตรีเนี่ยมาอย่างยาวนานด้วยนะคะนี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะที่เราซึ่งเป็นปวงชนชาวไทยนะคะตามน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านตลอดเวลาแล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะ